เนี่ยพี่ชิวรถที่เราจะซื้ออ่ะมันใหญ่ขนาดไหนหรอ
มันใหญ่ขนาดไหนที่บอกว่าใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่ดิเฉพาะแค่ล้อข้างหนึ่งอะนะใหญ่กว่าหน้าน้องอีก
ใช่ถ้าทั้งคันอะใหญ่กว่าตัวน้องอีกมั้ง
ใช่ใช่
ล้อแค่ล้ออะใหญ่กว่าหน้าน้องอีกเหรอ
มันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอเอาด้วยเอาด้วย
น้องก็เอาด้วย
งั้นเจ๊กับน้องอะมีเท่าไหร่
ใช่แต่ที่เหลือพวกเราออกเอง
เขามี100น้องอ่ะ
น้องอะไรเราดูก่อน
มีแค่เนี้ย
เออแค่5 บาทนะ
ยังไม่หมดน้องมีอีก
10 บาทเนี่ยนะ
เออแค่10 บาทนะ หมดแล้ว
ก็น้องตัวแค่เนี้ยจะเอาอะไรนักหนา แม่ให้น้องใช้วันละ10 บาท
ใช่
เออเนาะ งั้นเดี๋ยวที่เหลือพี่กับชีต้าจัดการเอง อ่ะ
พี่ชิวบอกว่าคันละ500ใช่ไหม งั้น น้องขอเอาเหรียญไปหยอดกระปุกนะเพราะว่ามันครบแล้ว
แม่น้องนี่
แม่น้องนี่จริงๆเลยเออเก็บไปเถอะเดี๋ยวว่าพี่จัดการเองแต่ว่ารอบเนี้ยพวกเราอ่ะจะไม่แอบแม่ซื้อนะ
ใช่เราอ่ะจะไปขอแม่แบบตรงๆ
พวกเราอ่ะจะได้ไม่ต้องแอบแม่เล่นของเล่นไง
ใช่
เราคิดว่าแม่จะให้เหรอ
เดี๋ยวก็โดนแม่ตะเพิดมาหรอก
เอาน่า ยังไงอ่ะขอตรงๆอ่ะก็ดีกว่าแอบแม่ซื้ออ่ะ
ใช่
ไปขอแม่กัน
ปะ
เอ้าแล้วไม่หยิบตังไปกันเหรอ
เออหยิบมาด้วยพี่ลืม
ไปเร็วน้องปะ
เล่นกันแล้วก็ไม่รู้จะเก็บ เนี่ยของเล่นขยันซื้อจริงๆซื้อก็มาเล่นเล่นแล้วก็ไม่รู้จักเก็บก็ต้องให้แม่มานั่งคอยเก็บดูสิเยอะแยะไปหมดเลยต้องมานั่งให้คอยเก็บเนี่ยมันน่าเบื่อจริงๆเลยเด็กพวกนี้ แล้วเนี่ยนะชอบแอบซื้อจริงๆเลยของเล่นเนี่ย
เฮ้ย
อย่าให้รู้นะ ว่าจะไปซื้อของเล่นกันมาอีก ตายแน่คราวเนี่ย
เอาไงพี่แม่เอาตายเลยทีเนี้ย
งั้นเราคงต้องใช้แผนเดิมแล้วล่ะ
ไปขอแม่ซื้อคงไม่ได้แหละเราจับไว้กีแล้วอะ ไปะงั้นพวกเราเดินไปซื้อกัน
Man on a mission, I'ma get it. You know I be on a what? Yeah. You know I be on a what? Man on a mission, I'ma get it. You know I be on a what? Yeah, it's all hard, ain't no fear here. You ain't giving this to all, you steer clear. Never beat, I've been down and I reappear. You got some money on the line, you better put it here. Rolling in and doing that work. Check priorities, I'm doing that first. Them checks big and I'm sure that that hurts, but it's
เห็นแม่ไหมเจ๊
ไม่เห็นอ่ะ สงสัยแม่ไม่อยู่
แล้วจะเอาไงอ่ะมันต้องชาร์จแบตก่อนถึงจะเล่นได้แล้วคันใหญ่ขนาดเนี้ยจะไปแอบตรงไหนอ่ะ
นั่นดิใจพี่ไหนอะคันใหญ่ซะขนาดเนี้ย
น้องว่าน้องมีวิธี
โอเคป่ะเอาแบบไปชาร์จกันเอาคุ้มมาอย่างเงี้ยแม่ไม่รู้หรอกเนียนอยู่ ป่ะพวกเราพักหนึ่งอ่ะเราเข้ามาเอากัน
ปะ
แบตอะไรอ่ะ ไม่เห็นเคยเห็นเลย แบตอะไรอ่ะ
ป่าเนี้ยแบตอะคงเต็มแล้วมั้ง
ป่ะเดี๋ยวไปเล่นกัน
ปะ
เฮ้ย แบบไปไหนอ่ะ เฮ้ยแล้วใครจะเอาไปเนี่ย
หนูว่าแม่
แม่จะไปทำอะไร
โอ้นั่นดิ
เฮ้ย อยู่ในมือแม่
แม่หลับอยู่ที่มือแม่ใครจะไปเอาอ่ะ
เฮ้ยของแค่นี้กล้วยๆเดี๋ยวพี่ไปเอาเอง
ไปเลยไปเลย
แล้วแม่จะเอามาถือทำไมเนี่ย หุย กำซะแน่เลยนะแม่ โอ้โห ขนาดหลับมันเนี่ยอะไรมาจากไหนเนี่ยแม่ ดึงไม่ออกอ่ะแม่จับมาซะแน่นเลย
รอพี่ชิวถึงหนูลองมั่ง
ลองไปดู
ไปเลยชิต้า มันจะซักแค่ไหนกันเชียว อุ้ย กำแน่นจริงแฮะ ไม่ไหวไม่ดิ
มันจะไปยากอะไรขนาดนั้น
สู้ๆนะ
มันจะดึงยากดึงเย็นอะไรขนาดนั้น โหจะกำแน่นอะไรขนาดนั้นเนี่ยแม่ ได้ต้องให้ออกแรงใช่ไหมแม่
เป็นไงเจ๊
ไม่ไหวยากจริง
มันต้องจัดการเองแค่นี้ก็ทำกันได้
น้องทำได้เหรอ
นั่นดิขนาดเราสามคนไม่ไหวเลย
ใช่ใช่
เฮ้ย ได้เฉย
อะไรหรอ อุ้ย ตื่นแล้วอ่ะแม่
ติดแล้วเหรอแม่
ไปแอบซื้ออะไรมาเล่นกันอีก ใครเป็นคนไปซื้อมา
เวลาช่วยกันออกอ่ะแม่
ใช่แม่
ทำไมพวกเราอะชอบแอบไปซื้อของเล่นมากันนักฮะ
ตอนแรกอ่ะพวกเราอ่ะไม่ได้จะไปแอบซื้อหรอกแม่พวกเราอ่ะจะไปขอแม่ซื้อแล้วแต่
อย่าให้รู้นะ ว่าจะไปซื้อของเล่นกันมาอีก ตายแน่คราวเนี้ย
ก็แม่พูดซะขนาดนั้นอ่ะพวกเราก็เลยไม่กล้าไปขอพวกเราอ่ะก็เลยไปแอบซื้อมาแม่
แม่แต่คันนี้อ่ะมันไม่แพงนะแม่เจ้าของร้านอ่ะเขาลดให้เราจาก1,000 กว่าบาทอ่ะเหลือแค่500เองเนี่ยเหลือคันสุดท้ายด้วย
คุ้มมากแม่
เฮ้อไม่ต้องทำมาเป็นพูดเลยของเล่นเราอะเยอะแยะไปหมดเลยเล่นกันอะแล้วก็ไม่รู้จะเก็บแม่ก็ต้องมาเก็บให้ตลอดเลย
<laughs> ขอโทษครับแม่ต่อจากนี้เดี๋ยวพวกเราอ่ะจะช่วยกันเก็บของเล่นนะแม่
ใช่แม่
พูดกันแล้วนะถ้าต่อไปแม่เห็นว่าของเล่นเกลื่อนบ้านอีก
เรื่องนั้นอะไม่ต้องห่วงแม่มันเป็นเรื่องของอนาคตแต่ตอนเนี้ยพวกเราของเล่นก่อนนะแม่ โอ้ยแม่หลบแม่หลบแม่หลบ
เฮ้ยทำไมเนี่ย โอ้ย
ชนชน